พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก สองตุลาคมและลึกถึงทูตสวรรค์ผู้อารักขา พระเจ้าทรงนำประชากรเข้าสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา โดยประทานทูตสวรรค์นำหน้าในการเดินทาง แต่อิสราเอลจะต้องเดินทางโดยเชื่อฟังและทำตามบัญชา ทูตสวรรค์ของพระเจ้านั้นมีพระนามของพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ท่านทั้งหลายจึงสามารถปกป้องและคุ้มครอง ซึ่งคริสตชนอาจจะรู้จักทูตสวรรค์ไม่กี่องค์ที่มีชื่อที่เรารู้จักเช่น มีคาเอล กาเบรียล หรือราฟาเอล ซึ่งชื่อของแต่ละท่านนั้นล้วนมีธรรมชาติที่ทรงเปิดเผยของพระเจ้าอยู่ ซึ่งในตอนต้นของพระวาจาวันนี้ เราได้เห็นทูตสวรรค์ที่เป็นการสำแดงองค์ของพระเจ้าเพื่อนำประชากรไปสู่สถานที่ซึ่งได้เตรียมไว้ ชีวิตคริสตชนก็ได้อยู่ในหลักการเดียวกันนี้ด้วย หนทางที่เราดำเนินอยู่วันนี้ ได้ถูกพระเจ้าเตรียมไว้แล้ว แม้ในวันพรุ่งนี้และต่อๆไปนั้น ก็ถูกเตรียมไว้แล้วโดยพระองค์เช่นกัน พระเจ้าทรงขอให้ประชากรของพระองค์เชื่อฟัง สิ่งนี้จะนำไปสู่พระพรตามพระสัญญา ซึ่งตามพระสัญญาเดิมนั้น การเชื่อฟังทำให้ได้รับพร การดื้อรั้นนำสู่การลงโทษ แต่ในพันธสัญญาใหม่ แม้การไม่เชื่อฟังและมีบาป จะนำสู่ผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราก็จะได้รับการช่วยด้วยความรักของพระองค์ อาศัยความเชื่อที่ช่วยให้รอด ดังนั้นถ้าเราเห็นว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าเสด็จนำหน้าออกจากอียิปต์ ไม่ใช่เพื่อทิ้งอิสราเอลไว้ในถิ่นทุรกันดาร แต่พระองค์ทรงมีแผนการที่จะนำเขาเข้าสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาที่อุดมสมบูรณ์ แม้จะมีชนชาติอื่นๆอยู่ในแผ่นดินนั้นซึ่งเป็นชนชาติใหญ่ๆ เพียงแต่เขาทั้งหลายนั้นเชื่อฟังและทำตามที่พระเจ้าสั่งทุกประการ พระองค์ก็จะทรงนำให้ให้ทูตสวรรค์นั้นนำหน้าและให้คำแนะนำ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงพระกรุณามอบตัวเราไว้ในการอารักขาของทูตสวรรค์ เพื่อเราจะได้รับการส่องสว่างและการพิทักษ์รักษา
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระรักสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้า